สวัสดีครับพี่น้อง แดดฮ้อนมื้อนี้เฮ็ดเวียก อยากกินบักส้ม นี่ครับ แจ่วกะปิกับแจ่วพริกผงป่น หมากอิหยังงูน่ะ คล้ายหมากแอปเปิ้ลครับ นี่หน่อย รสชาติอาจสิบ่ส้มปานใด สิแก้ส้มได้อยู่ มาครับ มาลองเบิ่ง มันแซ่บบ่แซ่บ นี่ครับ เพิ่งกินครั้งแรกนี่ นี่ ในหน่อย แต่พอทันได้กินก็แซ่บ รู้สึกว่าน้ำลายไหล <coughs> บ่ส้ม บ่หวาน ออกหวานๆ ส้มนิดๆ โอ้ย คัก แดดร้อนๆ พี่น้อง ขึ้นงานหัวตาได้คันหนึ่ง ทันได้เลิกงานอยู่ เบิ่งครับ แอปเปิ้ลน้อยเนาะ คักอีหลี บ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อ อันนี้ พริกนี่มันแซ่บกว่า น้องเอามาฝากพี่น้อง หลายครับ เจ้าเฮ็ดงานสวน น้ำแตกโป๊ะเลย มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ แดดร้อนๆ นี่ล่ะ กินจังซี่ล่ะ ลองน้ำจิ้มพริกป่นป่นเนาะ อันนี้บ่ปานใด ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปดีกว่านี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง <coughs> หาผลไม้เกาหลีมากิน แบบใดมันสิแซ่บกว่ากัน คลิปหน้าพ้อกันครับ